ครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณธรรมชาตินะครับ ที่มอบสิ่งดีให้นะครับ เยอะแยะมากมายซึ่งเราต้องค้นคว้าค้นหานะครับผม ครับตัวนี้คือใบไผ่แห้งนะครับ จะมีเคียไคโตเดอร์มาเนาะ ครับเป็นตัวช่วยกำจัดเชื้อราที่ไม่ดี นะครับ ตัวนี้ผมแช่น้ำนะครับผม ตัวนี้คือใบสะแกแห้งครับ ตัวนี้มีธาตุอาหารไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ โอ้นี้ สุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็ลองทดสอบ ทดลองดูก็ถือว่าดีนะครับครับ ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกยอดแตกใบชั่วข้ามคืนเลยนะครับผม ผมจะใส่สองอย่างนี้รวมกันนะครับ นะครับผมใส่ ครับดูต้น ใบหน้าของผมนะครับ อออกสีด่างสวยเลยครับผม นี่ครับ โอ้สีเข้มเลยครับผมนะสวยนะครับ เข้มเลยครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอนะครับผม